Next, Charlie. 아, 오케이, 오케이, 오케이. Thank you. 아, 찰.
อยู่เหมือนเด็กมากเหมือนถ้า
어,
19
어?
17
에, no, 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 no.
เลย
No, no, 저 나이 많아요. 놀랄걸요?
อะไร
나이 많아요.
อะ ได้ได้เออทำไมพูดยากจังเลยนะครับ
놀랄걸? 아, wait, wait, wait.
เพื่อนๆบอกให้เขาร้องเพลงเลยสอนผมร้องเพลงบ้าง
My age? 아, wait, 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 wait. 어, 배터리, 배터리, 배터리. 오케이, 오케이, 배터리. 어, 나 진짜 나이 많은데? 나 진짜 많은데?
ที่คุณพูดมาผมเข้าใจทุกอย่างขอบคุณครับกามิน
야.
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย stop เฮ้ยอดทนไว้ทุกคนอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้เอ้ยเก็ตไว้ทุกคนอึ๊บอึ๊บตายไปกันหมด น่ารักมากเลยกามินโอเค now โอเคใช่ไหม
Yeah, very beautiful.
ขอบคุณครับกามิน
<laughs>
กามิน
Yes.
I miss you
<laughs> かわいい。
หาคำก่อนแป๊บหนึ่งนี่ควียอวยออะไรวะแป๊บหนึ่งเฮ้ยทำไมกูอ่านอะไร
막 귀여워요. Cute. Cute same 귀여워.
พี่ยอ
かわいいand かわいい or 귀여워. 귀여워.
No stop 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 คำนี้เดี๋ยวฮะแน่กามิน
Oh my god, 찰리. 아, 너무 귀여워요. 찰리 so very cute. Oh my god.
You ร้องเพลง You sing a song I เป็นคนไทยยืนดูอยู่วันนี้ We don't talk you ร้องเพลงกามินร้องเพลงได้แล้ว go go go
아, go go go. 아, finish, finish.
ไม่วันนี้เราเป็นคนไทย
혼 타임?
ใช่ผมวันนี้ผมเป็นตัวแทนคนไทยผมฟังภาษาไทยไม่ออกเอ้ยฟังอังกฤษไม่ออก Korea ไม่ออก I want to see you sing a song กามินฉันอยากดูร้องเพลง Go go
<laughs> Let's go.
You sing a song เลยเร็ว
Sing, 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 finish, finish. Now go to home.
อ้าวเปิดมาคอนเสิร์ตจบแล้วเนี่ย
Next, next time, next, next. And
กามิน ว้าว นี่ขนาดเขาไม่แต่งหน้านะครับ ยังน่ารักขนาดนี้เลยนะฮะ คืนนี้ไม่ต้องบอกนะครับ บอกนะครับ คิดถึงคุณ คิดถึงคุณ คิดถึงคุณ1 นาทียัง ทุก1 นาทีพอ เดี๋ยวพออีก1 นาทีค่อยบอก กามินโหน่ารักมากเลย นี่เรามาเห็นพร้อม ๆ กันนะครับเพื่อน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แน่ หน้าสดทั้งคู่ เน่โดเน่ เน่ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเดะเน่ เห็นป่ะเหมือนยัง
아, 아, 어.
เต็ม แคปหน่อยเดี๋ยวเพื่อนโคตรน่ารักเลย
제,
แคปหน้ามึงเองนะ
Good, good, good.
One more please เน่ก่อนไปทำงานนะฮะกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะครับ What are you doing Garmin?
I'm sleep. I'm sleep and I go to sleep.
เย้พวกเราฉลองหน่อยเว้ยกามินนอนแล้วเว้ย Hey.
はい。
Hey.
はい。
Hey.
あ、はい。
อาซะ
あった。
ยิ้มอะไรกันอยู่ ยิ้มอะไรกันอยู่เฮ้ยนี่ชาลี family ยิ้มกันเต็มเลย happy ทุกคน happy มาก
So happy?
ทุกคนมีความสุขมาก
อืมอืม
เพื่อนๆ
อืม
아이고.
คือหน้าตาคนอายุ31จริงเหรอเนี่ย Baby face.
สรุปว่าเขียน
เฮ้ยไม่แย่แล้ว
ใครว่าเขียน
ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ผมไม่ใช่คนแบบนั้นจริงตับผมไม่ใช่คนแบบนั้น
So sexy.
ว้า ว
กาเมนนี่
Why not?
นี่กาเมนทั้งตัวผมอะกาเมน
ว้าว
กาเมน
ว้าว ว้าวเท่
What a surprise!
สุด
กาเมน
Go to Thailand.
ไม่คมแต่ว่าคือผม
ถ้าไม่มาไปเอง
กาเมน
Oh my god, thank you, Coco.
ผม ตลกแล้วผมไม่มาเขียนไอ้แบบนี้หรอกเออผมคิดว่างั้นแหละแต่ว่าเออสุดท้ายแม่งทั้งตัวเลยกาเมน
ว้าว
กาเมนย่า CL กาเมนคิดถึงทุกคนนะนี่พูดจริงๆนะเนี่ยคิดถึงทุกคนเลย
찰리 찰리 댄스.
เฮ้ยวันนี้ผมได้เป็นน้องหมาด้วยน่ารักจังเลย
오, 맞 아. Thank you, 코코카.
นะ หมาชื่อชาลีชาลีหมาชื่อชาลี
찰 리 찰리 댄스.
ผมได้เป็นน้องหมาด้วยน่ารักจังเลย
찰 리 찰리 댄스.
นะหมาชื่อชาลีชาลีหมาชื่อชาลี
찰리 come on.
มีความสุขมาก
มีความสุขมาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก น่ารักมาก 하요.
กามิน
똥 낀 걸.
ร้องเพลงเลยอย่าเข้ามาใกล้เลยนะตายตาย
<laughs> 내가 가까이 가서?
쭈쭈
จุ๊บจุ๊บ
쭈쭈쭈 쭈. <laughs> จานตอนกินไก่
ตุ๊บตับตุ๊บตับใจต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ
จานตอน
ทำอะไรวะเอากันเอากัน ไม่ได้ไม่ได้ผู้จัดการเราให้หมด ออกไปให้หมดปิดประตูให้กูด้วยกามิน
Yes.
ปิดม่านด้วยวายนี่กูปิดม่านก่อนกามิน
Yes, Coca. Yeah. Why so handsome?
No, I'm handsome ทุกวันอยู่แล้วครับผม ผม ไม่ใช่คนตลก
You're oh one me very handsome.
เยอะเยอะเยอะ
Good.
ขอบคุณมากครับผม
Oh my god, number oh my god, shy, shiny. Oh my god. Oh my god, shiny. <laughs>
กามิน
You're จริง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  handsome.
นี่ นี่
Oh,
นี่นี่จดก่อนกามินรู้ไหมเนี่ยตอนนี้ทีมงานอะแม่งล้อทั้งวันแล้วเนี่ยกามินน่ารักจริงๆนะครับผม
wait. น่ารัก
I heard you talk about with boyfriend this morning. I heard you talk about with your boyfriend.
Boyfriend?
Who?
And
Hmm. No, not funny. Okay. 3 minutes.
I don't know.
Hmm?
Maybe talented person.
Ah, yes. I heard you say Thai man. Yep, Thai man.
Yeah.
Who? Who? Garmin. Who? Thai man. Who? แป๊บนึงโอ้ยอายกู Garmin. Who? Thai man.
I don't know.
Garmin. I'm not.
I miss you. I miss you.
จริง
จริง
อืม
จริง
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 อืมไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
<laughs> Supermarket.
ที่เรามานั่งจับตานะ What your name? What your name?
My name is Garmin Project.
โอ้ทำไมผมคุ้นๆนามสกุลมากเลยอืมอืมอืม
Garmin Project. No,
Garmin Project.
Yeah, I like this. My pen made name. This is I like name. Yeah.
เหมือนกันเหมือน
Good. Garmin Project, I like it.
อืมอืมอืม
Hmm.